สวัสดีครับผมพบกับผมอีกครั้งนะครับ รถดำเมืองสกลนะครับ วันนี้น้องเล็กเรามาถึงบ้านแล้วนะครับวันนี้จะมารีวิว แอร์ของน้องเล็กน้องเล็กของเราใหม่นะครับ รีวิวแอร์ครับเพิ่งทำมาเสร็จมาใหม่ๆเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เปิด ดูกันก่อน จะเห็นไหมเนาะมันจะมืดๆนิดนึงนะครับ นี่ครับแอร์ของน้องเล็ก มาแบบอ่า หนวดปลาหมึกเลยนะครับ นี่ครับนี่ออกมา นี่ครับ อืมนะครับดูต่อนะครับนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย นี่ปกติตู้แอร์จะอยู่ตรงข้างล่างเนี่ยครับข้างล่างตรงนี้ นี่ย้ายมาอยู่ข้างบนครับเปลี่ยนใหม่ครับนี่ครับโคตรเย็นแล้วครับทีนี้ คนขับบอกว่า อาจจะเป็นหวัดได้นะครับเพราะว่ามันเย็นเกินนะครับ นี่ครับ แอร์ของน้องเล็กใหม่ครับนี่ เป็นไงครับหนวดปลาหมึกครับรุ่นนี้เย็นนะครับ แนะนำนะครับ ของรถขุดคูโบต้านะครับ ตัวนี้ของผมนะไม่ใช้แล้วนะครับเสียนะครับ ก็คือตะกอนมันอยู่ข้างในนะครับมันจะลอดพื้นออกมาตรงนี้ ออกตรงนี้แต่ทีนี้ผมเอากล่อง เก่าครับออกแล้วก็เอาตัวนี้มาใส่ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูตัวเพิ่มเติมข้างหลังด้วยนะครับ นี่ครับส่วนด้านหลังมาเพิ่มพัดลมตรงนี้นะครับ ให้ดูดอากาศเข้า ช่วย ข้างในนะครับ เพิ่มพัดลมหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เปลี่ยน ตู้ แอร์ใหม่นะครับแล้วก็ เปลี่ยนคอมคอมอยู่ด้านใน ตรงนู้นนะครับข้างใน อยู่ข้างในนะครับจะไม่เห็นคอมนะครับ นี่ครับสภาพเปลี่ยนใหม่นะครับรีวิว ตอนนี้เย็นนะครับ รถขุดขนาดเล็ก สนใจก็ทำตามได้นะครับ ของคูโบต้าส่วนมากอยากเสียบ่อยนะครับของผม ปีละลูกนะครับ สี่ปีปีอันนี้ปีที่สี่นะครับครบรอบปีที่สี่อีกหนึ่งลูกนะครับ นี่ครับอะไหล่เก่า มาดูแอร์ตัวเดิม นี่ ตัวนี้เป็น ที่เป่าลมของแอร์ตัวเดิมนะครับ เล็กๆแค่นี้แหละครับ ออกมาแล้วเล็กๆอยู่ข้างในที่เป่าลมนะครับ อืมแล้วก็ตัวนี้ครับนี่แผงแอร์เก่านะครับนี่ สภาพ ตันนะครับ นี่สภาพ มันรั่วนะครับ ก็เลยทำให้แอร์เขา ตันนะครับ ก็เลย เปลี่ยนที่อยู่ใต้เบาะคนขับครับ ตัวนี้ จะดูดฝุ่น โอ้โห สุดยอดครับ อันนี้ตัวเดิมนะครับ นี่ ตัวเดิมมากับรถนะครับ พังนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ของน้องเล็ก แอร์ใหม่เย็นนะครับ รอบนี้เย็นเย็น เย็นถึงใจแล้วครับ รอบนี้ รีวิวจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่น้องเล็กของเราจอดอยู่บ้านนะครับ ก็จะจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ